สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตคอมเมนต์เดือดส่องคอมเมนต์เดือด หลังทิดสมปองสารภาพแอบชอบบุ๋มปนัดดามานานแล้ว กลายเป็นประเด็นสุดร้อนแรงทันที หลังทิดสมปองเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์สารภาพเรื่องของความรัก ที่เจ้าตัวเผยกลางรายการว่า แอบชอบบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี ตั้งแต่ยังเป็นพระ เพราะประทับใจในคุณงามความดี เป็นคนเก่ง พร้อมกับบอกว่า รักก็คือรักไม่จำเป็นต้องครอบครอง โดยตอนหนึ่งของการสัมภาษณ์ในรายการ บุ๋มปนัดดาได้โทรเข้ามาร่วมคุยในรายการ และบางช่วงของการพูดคุยระบุว่า ทิดสมปองก็สนิทกับพี่บุ๋มคนเดียว มีเบอร์ก็ได้คุย แล้วพี่สาวคนเล็กผมเสียด้วยอุบัติเหตุ พี่บุ๋มไปเดินแบบหรือไปงานที่โคราช ก็เลยลองชวนดู พี่บุ๋มก็ไป แกก็ไปนอนห้องพี่สาวผมที่เสียนั่นแหละ ห้องน้ำก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ บ้านกำลังก่อสร้าง ถมดินไว้ และพี่บุ๋มก็ตื่นมาตีห้าอาบน้ำ บ้านนอกบ้านนอกเรา แล้วไปทำกับข้าว ผมเลยพาเขาไปทานข้าวเที่ยง นั่งคุยเจอเขาใส่สร้อยแบบเสาหลักเมือง จังหวัดใดไม่รู้ก็ทัก แล้วพี่เขาก็ให้ แล้วชาวบ้าน เขาก็นินทา บุ๋มรู้มาก่อนใช่ไหมว่าคุณสมปองเขาชอบ เขาหลงรักเรา บุ๋มไม่กล้าคิด แล้วตอนนี้รู้สึกยังไง เขาเปิดใจบอกว่า เขาเคยชอบเรามาก บุ๋มก็ขอบคุณ ตอนนั้นด้วยท่าที แต่เราคิดว่าเขาปลื้มเรามากกว่า คิดในแง่บวกไว้ก่อน เพราะเขาใส่ผ้าเหลือง ถ้าสมมุติอนาคต คุณบุ๋มปนัดดาโสด ถ้าเขาจีบว่าไง บุ๋มว่ากันอีกที ทิดสมปอง กินข้าวกันพี่ เราจะไปดินเหนียวกัน ก็อยากดินเนอร์ ทุกครั้งที่พี่บุ๋มเขามีแฟน ผมเคยเจอสามีของพี่บุ๋มไปบรรยาย เจอกันในห้องน้ำ แล้วพี่เขาก็ทัก พอพี่บุ๋มมีข่าวกับใคร คบใคร มันก็เจ็บเจ็บอยู่เหมือนกัน บทสนทนานี้เองที่ทำให้เกิดกระแสร้อนแรงตามมาในโลกออนไลน์ทันที โดยชาวเน็ตส่วนใหญ่บอกตรงกันว่าหมดศรัทธา หลังได้ฟังเรื่องราวนี้จากปากทิดสมปอง เพราะการออกมายอมรับว่าหลงรักสีกา ขณะครองสมณเพศนั้น เป็นเรื่องที่ผิดวินัยสงฆ์ แม้ตอนนี้จะสึกออกมาแล้ว ก็ไม่น่าจะเอามาพูดอย่างโจ่งแจ้งแบบนี้ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ